ก็จะเป็นโหมดถอยหลัง ประมาณนี้ครับผม สับสวิตช์ขึ้นมาก็เป็นเดินหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่าน และก็เพื่อนๆคนรัก RC ทุกท่านนะครับผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาทำงานเครื่องบินกันนะครับผม ตัวนี้เป็น Trainstar นะครับผม ปีกเมตร40นะครับ ปีกสามารถถอดแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้นะครับ ของค่าย Warrantech นะครับผม ลำนี้นะครับก็ลูกค้านะครับสั่งให้จัดการนะครับ เบิกไจโรที่มี GPS ติดตั้งลงไปที่ตัวลำนะครับ ไจโรที่มี GPS จะสามารถสั่งโหมด Auto Pilot ได้นะครับ Return Home สามารถบินกลับมาหาเราได้นะครับ วนอยู่เหนือศีรษะเรานะครับ ด้านบนนะครับผม เวลาที่เราบินไกลหรือบินหลงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจับดาวเทียมได้สมบูรณ์ลำเขาจะกลับมานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม วิทยุที่ใช้ก็จะเป็นตัว TX16S นะครับผม อ่ะ ลุยกันเลยครับผม สำหรับลำนี้นะครับทำมาแล้วหลายลำนะครับลำนี้บินดีนะครับผมลำนี้อาการบินดีมากนะครับ เชื่องบินง่ายร่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญงานสวยและทนนะครับ เพราะว่า body ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกที่ไม่ได้หนักมากจนเกินไป เป็นพลาสติกที่แข็งแรงแต่ข้างในเขาจะแบบกลวงๆไม่ใช่พลาสติกตันๆนะครับผม โอเคครับ งานดีนะครับ สวย ส่วนตัวปีกเป็นโฟมฉีดนะครับ ตัวหางเป็นโฟมฉีดนะครับผม นี่มี spinner มาให้สวยงามอย่างนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลงมือประกอบเซตและทดสอบการใช้งานจับคู่เข้ากับรีโมท เซตการใช้งานต่างๆ สวิตช์ต่างๆ ให้กับรีโมทนะครับ ลุยครับเพื่อนๆ ครับผม แล้วก็นี่นะครับ พอแกะนะครับ ภายในกล่องก็จะนี่นะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลวดลายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องแปะลวดลายลงไปที่ตัวลำที่ปีกนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวลงมือกันเลยครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ ส่วนติดตั้งไจโรก็เดี๋ยวเบิกไจโร GPS มาติดตั้งภายหลังนะครับ อันนี้ขอประกอบเช็คชุดไฟก่อนนะครับ ว่าชุดไฟทุกจุดทำงานปกติหรือเปล่า ลุยครับ ครับ ตอนนี้สำหรับลวดลายนะครับ ผมก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม บินเห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีกันหลงใต้ปีกด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค ที่เหลือก็เซตชุดไฟนะครับ test ชุดไฟต่างๆ ถ้าทุกจุดทำงานปกติก็ติดตั้งไจโรที่มี GPS ได้เลยนะครับผม แล้วก็เซตเข้ากับวิทยุ ลุยครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนในการ setting ไจโร GPS นะครับ ตัวนี้เป็นไจโรที่มี GPS นะครับ จะควบคุมต่างจากไจโรปกตินะครับ เพราะว่าจะคุม 4 Channel เลยนะครับ ไจโรปกติคุมแค่ 3 Channel เนาะ อันนี้จับดาวเทียมเรียบร้อยนะครับผม เอาออกไป test ข้างนอกบ้านจับดาวเทียมแล้วก็เอาเข้ามาเช็คระบบข้างในนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโหมด Gyro Off นะครับ ไฟที่กล่องจะเป็นสีแดง ทุก Channel ทำงานปกตินะครับ ถ้า Gyro On ปุ๊บ ไฟจะเป็นสีเขียว เวลาเรากล่องมีการถูกกระทำตัว servo จะกันนะครับ คราวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ setting ให้ทิศทางนั้นถูกต้องเพื่อจะได้ลงไปที่ตัวลำนะครับผม โอเคขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเซตแล้วทิศทางผิดพลาดไปแค่1 Channel เครื่องบินตกนะครับผม 100% เพราะว่ามันจะกันไม่ถูกทิศทางนะครับ จากการที่ gyro จะเป็นตัวช่วยไม่ให้เครื่องบินตก จะกลายเป็น gyro เนี่ยแหละครับเป็นตัวทำให้เครื่องบินตก เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด โอเคครับผมลงมือกันได้เลย เดี๋ยวก็ติดตั้งลงบนตัวลำก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ในส่วนของ gyro เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ในส่วนของ speed แล้วนะครับ เพราะว่าลำนี้เจ้าของต้องการให้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็คือต้องใช้เป็น speed พิเศษนะครับผม speed ที่เซตเป็น two way ได้ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงนะครับ เสียบเพื่อเซตนะครับ ตัวนี้เป็น program block นะครับผม ก็เอาไว้ตั้งค่า speed ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดตั้งที่ไปที่ตัวลำก็สามารถทำให้ลำเนี่ยเดินหน้าและสับสวิตช์เพื่อถอยหลังได้นะครับผม ก็ทำเป็นคล้ายๆเบรกเป็นลูกเล่นเอาไว้โชว์เท่ๆนะครับผม แต่ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเวลาเราลงจอดที่รันเวย์ที่มันสั้นๆ ไม่ยาวนะครับ พอลงจอดเสร็จแล้วเนี่ยเราสับสวิตช์แล้วรอบมอเตอร์จะเป็นรอบถอยหลังจะเป็นการดึงเบรกนะครับทำให้เราใช้รันเวย์ที่สั้นลงนะครับผมมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เท่อย่างเดียว โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดตั้งลงบนตัวลำได้เลย ครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ติดตั้ง gyro มาที่ตัวลำแล้วนะครับ ตรงนี้จะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวลำนี้มันเป็นโครงไม้นะครับผมอยู่ตรงด้านในนะครับ เราต้องทำการถอดชุดโครงนี้ออกมาเพื่อติดตั้ง gyro แล้วก็ต้องกำหนดวางสายไล่สายต่างๆ เพราะไม่งั้นติดตั้งไปแล้วสายไม่พอนี่ยุ่งเลยนะครับผมก็ติดตั้งในจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็GPS นะครับนี่นะครับถูกดึงออกไปไว้ด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นทิศทางการกันของกล่องถูกต้องหมดทุก channel นะครับ แล้วก็ flight mode ต่างๆทำงานปกตินะครับผมโหมด GPS ทำงานปกติ Gyro Off ทำงานปกติ Gyro Normal ทำงานปกติ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบของ speed เดินหน้าถอยหลังเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ คราวนี้มาดูสวิตช์การใช้งานในรีโมทที่ถูกเซตค่าไว้นะครับ สวิตช์นี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราดีดเข้าหาตัวนะครับ จะเร่งออก แต่ถ้าเกิดว่าเราดันผลักออกจากตัวจะเร่งไม่ออกนะครับ ขีดที่ Channel 3 จะไม่วิ่งนะครับผม แล้วก็สวิตช์นี้นะครับไว้คุม flight mode นะครับผม สวิตช์ C นะครับ ตำแหน่งผลักออกจากตัวก็คือมี gyro นะครับผม แล้วตำแหน่งตรงกลางคือ gyro off นะครับ ตัวกล่องจะปิดการทำงานของ gyro บินด้วยมือตัวเองล้วนๆ แล้วสวิตช์ล่างสุดจะเป็นโหมด Return Home หรือ Auto Pilot จะบินวนกลับมาหาเราเองนะครับผม อัตโนมัติใช้เวลาเราบินหลงนะครับ เงื่อนไขเดียวคือต้องจับดาวเทียมได้สมบูรณ์นะครับผม ก็โอเคครับ แล้วก็สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ rate นะครับ ดีดเข้ามาหาตัวนะครับ จะเป็น นะครับจะเป็น rate 100แต่ถ้าดันขึ้นจะเป็น rate ต่ำ นะครับ aileron จะขยับน้อยนะครับผมก็จะทำให้การบินง่ายแต่ถ้าเกิดคนชอบบินออกท่าทางไวๆก็ดีดสวิตช์ให้เป็น rate สูงซะนะครับผม ครับผมนี่ก็คือตัวลำที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมซูมเอาออกมาหน่อย ปึ๊บจะได้เห็นว่าตอนสั่งเดินหน้าถอยหลังเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ตัวลำเดินหน้านะครับพอเราสับสวิตช์ G นะครับ ก็จะเป็นโหมดถอยหลัง ประมาณนี้ครับผม สับสวิตช์ขึ้นมาก็เป็นเดินหน้า โอเค นอกนั้น channel ทุกอย่างทิศทางการกันของกล่อง ปกติหมดทุกอย่างครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Trainstar นี่นะครับ สวยๆนะครับ มี spinner ครอบใบพัด ตัวลำนะครับ ปีกถอดแยกซ้ายขวาได้นะครับ พกง่ายอิสระลำขนาดใหญ่นะครับ 1.4 เมตรนะครับผม โอเคครับเวลาประกอบนะครับ ผมอยากให้ ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ เวลาประกอบเวลาเราใส่ adapt จับใบพัดนะครับ ก่อนที่จะครอบ spinner ให้ adapt เนี่ยมันอยู่คือเวลาเราหมุนแล้วไม่ฝืดนะครับ บางคนชอบแบบยัดจนเขาเข้าไปสุดใช่ไหมเวลาล็อกแน่นปุ๊บ เสร็จแล้วเวลามีรอบตรงนี้มันเสียดสีเดี๋ยวมอเตอร์มันจะร้อนนะครับ ร้อนมากๆ ถ้าฝืดมากๆ มอเตอร์อาจจะไหม้ได้นะครับผม ก็โอเคครับ มีเพียงเท่านี้ครับที่ผมแจ้งไว้ให้เป็นข้อควรระวังนะครับ นอกนั้นมันประกอบง่ายนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนในการแยกประกอบเพื่อลงกล่องส่งต่างจังหวัดคืนเจ้าของนะครับ สำหรับ Elevator นะครับรูเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ arm นะครับ ใช้รูที่ 3 นะครับเขาเจาะคว้านมาให้นะครับ เป็นรูที่ใหญ่เข้ากับคันชัก เพราะ รูอื่นมันเล็กนะครับ มันเสียบไม่เข้า แต่ที่ให้เน้นความสำคัญก็คือที่ตัว control horn นะครับ ใช้รูล่างสุดนะครับผม เห็นไหมครับรูเขาจะมีอยู่ 3 อันนะครับ ใช้รูใหญ่ล่างสุดนะครับ การที่ใช้ elevator รูล่างสุดเพราะว่ามีผลนะครับทำให้ช่วยขยับได้องศาของ elevator เวลาขยับเนี่ยจะเยอะเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเครื่องบิน บินเนี่ยครับ เราต้องการให้เครื่องบินเนี่ย เชิดหัวได้ง่าย เวลา accident อะไรดึง up อาการที่ตัวลำจะเชิดหัวไว แต่ถ้าเราติดตั้งที่ดูรูล่างสุดอาการเชิดตัวลำมันจะ มีองศาในการขยับที่น้อยกว่านะครับทำให้อาการท่าทางของ up down ช้านะครับ ส่วน aileron กับ rudder ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับ แต่ up down เนี่ยต้องเยอะเข้าไว้เห็นไหมครับ aileron ผมติดที่รูกลางที่ control horn เห็นไหมครับ ส่วน rudder ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมติดที่รูกลาง เวลาประกอบก็ประกอบตามนี้นะครับ เพราะว่าถ้าประกอบรูไม่ตรง center มันก็จะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีผลตอนบินนะครับผม ถึงจะไม่มากแต่ก็มีผลนะครับ ตัวลำมันก็จะอาจจะบินแบบบางทีอาจจะบินแบบว่า กินนะครับ เพราะว่า ผมตั้ง Arm Center ไว้ให้หมดทุกตัว พอขยับรูนิดนึงนะครับ ก็จะมีผลเคลื่อนนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังตอนประกอบนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเซตไว้ให้ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวบรรจุลงกล่อง และจะส่งคืนให้ครับ ครับ แล้วก็ที่ก้ามปูนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ กันหลุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ยางตัวนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จเนี่ยให้รูดยางลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวกันก้ามปูหลุดนะครับ เพราะก้ามปูเวลาใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ขยับมากๆเข้าบางทีมันจะมีจุดที่ก้ามปูเนี่ยมันอ้าอย่างนี้นะฮะ ถ้าตัวยางนี้ยังอยู่มันจะกันอ้ายังไงมันก็จะยังล็อกอยู่นะครับผม เนี่ยต่อให้หัวล็อกหลวมก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ยังอยู่ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วรูดลงนะครับ โอเครูดลงมาอยู่แค่ตรงกลาง ไม่ต้องริมสุดก็ได้ เดี๋ยวไปขัดกับหัว control horn เอาแค่ประมาณกลางๆ นี้ก็แข็งแรงพอที่จะไม่ทำให้หลุดแล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการให้ ชัวร์มั่นใจที่สุด เสียบแบตเตอรี่ที่ตัวลำพร้อมเล่นเมื่อไหร่นะครับ ให้ดีดสวิตช์มาที่ gyro off เพื่อเช็คค่า center ของจุดต่างๆ Aileron Elevator Rudder นะครับ ถ้าตรงทุกอย่างก็คือจบ ถ้าไม่ตรงก็แสดงว่าตอนที่เจ้าของลำติดตั้งเนี่ยอาจจะบิด control horn นะครับ มันก็เลยเคลื่อนนะครับผม ถ้าติดตั้งรูตามที่ผมบอกทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะตรง center อยู่แล้วเพราะผมเซตไว้หมดแล้ว มีแค่เพียงเท่านี้นะครับที่เป็น จุดที่อยากให้ ใส่ใจนะครับผมตอนประกอบ เสร็จเรียบร้อยครับขอให้บินปลอดภัยนะครับ Trainstar ลำนี้ ลำใหญ่ๆนะครับปีกเมตร40งานสวยๆ งานโฟมฉีดนะครับผมโอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ